อ่าต้องถามผู้พอกระแสข่าวไปมาได้มันได้ละครช่องสามเป็นไงบ้างคะ
ครับผมก็ผมตื่นเต้นยังไม่หายเลยครับ
อืม
แล้วก็คิดว่าจะตื่นเต้นต่อไปเรื่อยๆนะครับจนถึงเอ่อปิดกล้องเลยครับเพราะว่าพอเวลาแบบว่าเอ่อคนที่รู้จักผมเนี่ยครับ
ค่ะ
จะทราบว่าเราจะเล่นกับ Davikah เนี่ย
อืม
ก็บอกโอ้โหอยากจะมากองถ่ายกันเป็นแถวเลยครับแต่ผมสกัดดาวรุ่งไว้เรียบร้อยแล้วว่าอย่ามายุ่งกับผู้หญิงของผมเอ๊ะ
เจ้าหญิงของผม
ค่ะ
อ่า
เออเป็นไงคะไหนฟังสิมาจากพี่ติ๊กบอกว่าทุกคนอย่ามายุ่งกับเจ้าหญิงของผมแล้ว
ตื่นเต้นค่ะได้ร่วมงานกับพี่ติ๊กค่ะ แล้วก็
ร่วมงานช่อง
ค่ะก็ร่วมร่วมงานกับช่องสามค่ะก็ตื่นเต้นค่ะแล้วก็วันนี้ก็นิดนึงค่ะเกรงนิดนึง
คนเยอะด้วยนะคะ
ดีใจมากค่ะที่กระแสออกไปแล้วคนคนจำชื่อละครของเราได้แล้ว แล้วก็หวังว่าจะคอยติดตามกัน
ผู้จัดบอกว่าคู่นี้นี่คือเคมีแบบว่าตรงชวนฝันสำหรับแฟนๆแน่นอน
มองหน้าใหม่ด้วยอะดิรู้บอกไปเสมอมาเลย
ไม่เลยครับคือ
คนดูแต่พี่ติ๊กอย่างเดียว
แล้วแต่ครับว่าใครมองใครครับครับผมแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยครับก็ไม่ว่าจะเป็นทั้งผมหรือว่า Davikah แล้วก็ทั้งเพื่อนๆนักแสดงทุกๆคนนะครับแล้วก็ทีมงานเนี่ยเราเหมือนกับตอนนี้เราอยากจะทุบรวมกันให้เป็นก้อนเดียวกันน้ำหนึ่งใจเดียวกันนะครับกลมๆแล้วก็ปาไปให้ไกลๆ
อืม
ครับ
ค่ะเห็นว่ามีการเวิร์กช็อปไปแล้วสำหรับ
หน่อยนิดหน่อย
เอ่อ มีนิดหน่อยครับแต่สาวๆนี่จะติวกันเข้มเลยครับ
ค่ะ
คือดูเหมือนเรื่องนี้นะครับผู้ชายน้อยนะครับ
<laughs>
ครับ
มีมีอยู่อยู่เมืองหนึ่ง
ครับ ครับ
อ่ะต้องถามใหม่ว่ามาเล่นเป็นเจ้าหญิงครั้งแรกเกรงไหมคะ
ใหม่เกรงไหมเหรอคะใหม่เกรงที่ใหม่ไม่ได้เล่นละครมาเกือบปีแล้วค่ะ แล้วก็มาพอมาเจอเนี่ยค่ะเปิดเปิดกล้องตอนเนี้ย ก็ต้องมีการแบบแบบสนิทกัน
เช้าเหรอ
มีเวิร์กช็อปกับพี่ซินดี้เองโยเกิร์ตเองหรือว่าแบบสายไหมที่เล่นเป็นเพื่อนเราอะไรเงี้ยต้องเวิร์กช็อปกันค่อนข้างหนักแล้วแบบแล้วใหม่ก็เวิร์กช็อปแบบแยกอีกคนเดียวอีกต่างหากด้วยอะไรเงี้ยเพื่อเพื่อคุณผู้ชมจะได้เชื่อว่าเราเป็นเจ้าหญิงจริงๆแล้วเราก็คือเรื่องนี้มันหลากหลายอารมณ์มากๆค่ะมันหนังมันแก้แค้นแล้วมันมันมีปมตลอดผู้หญิงคนนี้เป็นคนที่มีปมเรื่องเรื่องของครอบครัวเรื่องของคุณพ่ออะไรเงี้ยดังนั้นก็นิดนึงค่ะก็ต้องทำการบ้านอย่างหนัก
สองคนที่ชอบบทนี้ตรงไหนบ้างคะ
ก็สำหรับผมแล้วนะครับการที่รับบทอันนี้เนี่ยถือเป็นครั้งแรกนะครับที่ที่จะได้เหมือนมีโอกาสแต่งเครื่องแบบตำรวจนะครับ
อืม
แล้วก็มันเป็นอะไรที่ผมว่าเป็นเป็นเครื่องแบบที่มีเกียรตินะครับแล้วก็เล่น
มีบู๊มีอะไรหลากหลากหลาย
คอยดูแลเจ้าหญิงมีบู๊ หลากหลายครับคือเรื่องเพลิงนรีเนี่ยครับผมว่าสามารถชื่ออีกอย่างหนึ่งได้ครับเจ้าหญิงแห่งดอกไม้
มันมันเหลื่อมกันนิด
เอ่อ เจ้าชายแห่งภูมิฐาน
เออ
เออ
พี่ติ๊กไม่เคยเล่นเป็นตำรวจใส่ชุดตำรวจไหมคะ
ไม่เคยครับไม่เคยครับ
นึกว่าใส่ชุดเครื่องแบบมาเยอะแต่ว่าตำรวจ
ทหารทหารเยอะ
ช่วงนี้นะครับจะใส่ทุกเครื่องแบบแล้วแหละครับ <laughs> เออทหารบกก็เป็นมาแล้วนะครับทหารอากาศนะครับแล้วก็มาตำรวจนะครับ
อืม
อืม
เรื่องเมื่อกี้ของใหม่ต้องไปเวิร์กช็อปขนาดนั้นพี่ติ๊กต้องเตรียมตัวกับบทบาทตำรวจยังไงบ้างคะ
ก็สำหรับในในเรื่องนี้นะครับคือการเป็นตำรวจมันเหมือนเราเป็นอยู่ในในหัวใจครับไม่ว่าเราจะทำอะไร สุดท้ายแล้วเนี่ยครับจิตวิญญาณของเราคือตำรวจ ครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยครับในการที่ ที่ที่เราอยากจะเป็นตำรวจให้ได้เนี่ยก็เหมือนกับเราต้อง ต้อง ต้องทำการบ้านให้มากๆนะครับแล้วก็ อย่างเราเองเนี่ยก็มีโอกาสได้ได้ฟังแล้วก็พูดคุยกับเพื่อนๆพี่ๆที่เป็นตำรวจด้วยเหมือนกันแล้วก็ค่อยๆดึง character ของพวกเขาเนี่ยออกมา ครับแล้วก็อย่างหนึ่งคือ ผมจะต้องเหมือนกับคอยจับผิดจับพิรุธของของคนต่างๆรอบๆตัวรวมรวมรวมถึงเจ้าหญิงคนนี้ด้วยนะครับ
จะมีซีน
เอ่อจากตอนแรกบทมีประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับตอนนี้น่าจะเพิ่มมา เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วล่ะครับ
อันนี้
เขียนที่เขียนเองฮะ
ให้ฝาก ฝากแฟนๆแบบ รอคอยเรื่องนี้แค่
นั่งกินจนอิ่มแล้วเนี่ย
มีกระแส
ครับผมก็ขอฝากด้วยนะครับสำหรับในตอนนี้นะครับแค่เพิ่งเริ่มต้นนะครับเรามาทำพิธีบวงสรวงแล้วก็เปิดกล้องกัน ก็ต้องใช้เวลาในการถ่ายทำนะครับ ก็ในช่วงระหว่างนี้ก็น่าจะมีกระแสข่าวต่างๆให้กับทุกๆคนได้มีโอกาสติดตามชมกันนะครับมาเป็นระยะระยะ ฝากกันด้วยนะครับ
ฝากเนื้อฝากตัวกับการ
ค่ะค่ะก็ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยค่ะแล้วก็ขอฝากละครเรื่องนี้ด้วยเป็นเรื่องที่ตั้งใจมากๆแล้วก็ เป็นการที่ได้ได้เล่น เขาเรียกว่าอะไรได้พลิกบทบาทเหมือนกันนะเพราะว่าไม่ใช่นางเอกอย่างเดียวก็มีมีบทแบบแอบร้ายนิดๆด้วยค่ะก็อยากฝากด้วยค่ะ Plerng Naree
เสร็จกัน
น่าจะเพลินนรีกับ Navigator อ๋อ
ได้
ไม่